สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมหญ้าเนเปียนรกจักรพรรดินะคะ หญ้าชุดนี้ทางสวนตัดจากแปลงแม่พันธุ์ของทางสวนเองเลยนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์ ข้อตาสมบูรณ์ค่ะ ตอนนี้ตาหนอของเขา หญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะค่ะ ปลูกเลี้ยงสัตว์เลี้ยง สัตว์ใหญ่ หญ้าชุดนี้ทางสวนตัด และเตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของตระกูลหญ้าเนเปียนะคะ ที่มีพี่ๆหลายท่านให้ความนิยมและสนใจค่ะ ติดต่อทางสวนเข้ามาเพื่อนำท่อนพันธุ์หญ้าค่ะ ไปปลูก เพื่อเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะคะ ตัวนี้เลี้ยงสัตว์ใหญ่ก็จะมีในส่วนของลำนะคะ ขนาดลำของเขาก็จะไม่เท่ากัน ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าแต่ละลำแล้วก็ข้อตาของแต่ละข้อนะคะ จะมีความสั้นความยาวไม่เท่ากันนะคะ เราตัดตามข้อเลยแบบนี้ตัวนี้หากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอด LINE สอบถามค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้าหรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ